สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าจาก ABT Smart Home กล้องไร้สายรุ่น MyCamera หน้ากล่องนะครับจะมีสติกเกอร์สีน้ำเงินบอกชื่อรุ่น เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมาจะมี ไอ ดี card ครับ คู่มือการใช้งาน ใบรับประกันสินค้าครับ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องครับ มีกล้องรุ่น MyCamera ขายึดใช้ในการยึดเพดานหรือกำแพง อะแดปเตอร์ สายอะแดปเตอร์ และชุดน็อต ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกล้องไร้สายรุ่น MyCamera กันครับ ตัวกล้องภายนอกเนี่ย วัสดุจะเป็น Engineering Plastic มีความแข็งแรงกว่าพลาสติกทั่วไป เลนส์มีขนาด สามจุดหก มิลลิเมตร มุมมองของภาพกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และมีความละเอียดระดับ เอช ดี ตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดแสง และด้านข้างตัวนี้เป็นอินฟราเรดสองตัว สามารถมองกลางคืนได้ไกลถึง ห้า เมตร ส่วนด้านข้างนี้เป็นลำโพง ลำโพงจะมีทั้งสองข้าง เพื่อไว้รับส่งข้อความเสียง หันมาด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงไซเรน จะมีทั้งสองข้างเหมือนกัน เสานี้คือเอาไว้รับส่งสัญญาณ WiFi ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบไฟหรือช่องเสียบอะแดปเตอร์ ถัดมาข้างๆ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Reset Mode ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ เอส ดี card ถัดมาตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องเสียบสายแลน ใช้ในกรณีที่เราไม่ได้เชื่อมต่อเป็น WiFi หันมาข้างๆครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ตัวนี้จะระบุ ไอ ดี และ Password ของกล้อง กลับมาด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟน เอาไว้ดักฟังเสียง ถัดมาตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า ไอ อาร์ Wizard คืออุปกรณ์ที่รับส่งสัญญาณอุปกรณ์เสริมต่างๆ งานลงมาข้างล่างครับ ตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ในการยึดตัวติดตั้ง ตัวนี้ครับ และกล้องสามารถหมุนซ้ายขวาได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา ขึ้นลงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มาถึงอุปกรณ์เสริมที่กล้อง MyCamera รองรับนะครับ ตัวที่หนึ่งเลย นี่คือ รีโมทคอนโทรล สองปุ่มด้านบนนี้ใช้ในการเปิดปิดสัญญาณกันขโมย ปุ่ม เอส โอ เอส ใช้ในการขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ปุ่มนี้คือปุ่ม Safe Mode ครับ ใช้ในการเปิดปิดกล้อง ถัดมาครับ นี่คือ Contact Sensor Contact Sensor นี้การทำงานคือ ถ้าใดตัวใดตัวหนึ่งนี้ห่างกันจะมีไฟแดงๆขึ้นมาครับ แบบนี้ ใช้ในการติดประตูหรือหน้าต่าง ถัดมาครับ นี่เขาเรียกว่า motion sensor motion sensor นี้เอาไว้ใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนไหว ถัดมาครับ ตัวนี้คือ smoke detector smoke detector นี้ไว้ใช้ในการตรวจจับควัน อันสุดท้ายครับ นี่คือ gas detector gas detector นี้เอาไว้ในการตรวจจับแก๊สในอากาศครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้กับกล้องไร้สายรุ่น MyCamera สวัสดีครับ